สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาพบกับน้องต่ายคือเก่าเด้อ เด้อค่ะ มื้อนี้ต่ายจะพามาเบิ่ง อ่า ความเป็นอยู่ของแมลงทับเด้อค่ะ อันนี้ต่ายให้ใบแดง กินเด้อค่ะ ยอดใบแดงนะคะ ใบแดง ต้นแดงบ้านเรานี่ล่ะค่ะ ซึ่งเขาก็จะมักอยู่ เห็นเขาขึ้นมากิน ขึ้นมา ไอ้ กินน้ำ เราก็สิฉีดสเปรย์ฉีดน้ำให้นำเด้อค่ะ อันนี้ก็พู้นถูกแดดกำลังพือ พือปีกอยู่ค่ะ อันนี้ถูกแดดก็ปีกก็งามคักเด้อค่ะ แต่ก็ส่องเช้าส่องแลงว่าความเป็นอยู่มันสิเป็นจั่งใด บางตัวที่ว่ามันไข่ออกแล้วเด้อค่ะ อันนี้แต่ก็สามารถเก็บไข่ได้หลายพอสมควร บางตัวที่มันออกไข่หมดคักคักแล้วมันก็ตายเด้อค่ะ อันนี้การเกิดแก่เจ็บตายนี่ก็มันก็เรื่องธรรมดาเนาะค่ะ ของสิ่งมีชีวิต
เออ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 
นะคะเบิ่งเบิ่งการพือปีกของเขา
เฮ้ยหน่วยยังไม่เก็บตั้งแต่สอบ
พือปีกสิบินขึ้นเนาะค่ะ
เออปาดลงปาดโอ้ย
ถ้าเป็น ถ้าอยู่ตามธรรมชาติก็สิบินไปต้นนั้นต้นนี้ แต่ว่าอันนี้ของต่ายนี่ ก็เลี้ยงในคอกเด้อค่ะ หรือว่าในกรง ก็สิอาศัยอยู่ประมาณนี้ เราก็ไปหาใบไม้มาให้เขากินเนาะค่ะ หลายคนสงสัยว่าให้กินใบอื่นได้บ่ ใบหยังที่เขามักเด้อค่ะ ก็สิเป็นใบมะขามเทศเด้อค่ะ
นี่มันจะใส่
หรือว่าใบขามแป ใบแต้หมู่นั้น